คนละไม่พี่เมย์
พี่น้องครับ อันมื้อนี้พ่อจ๋าสิมาย้อนหลัง วันคล้ายวันเกิดของพี่อ๊อดบุญชลิน เบิ่งผมซื้อเค้กมาให้เรา คือเป็นถือว่าเขาก็เล่าแห้งเพราะว่าเราเป็นนักสู้เนาะผมก็เลยจะซื้อไอ้ใยแมงมุมมา
โอ้
แม่นเราเป็นเลือดนักสู้ไอ้อ๊อดเราก็ต่อสู้มาคักคือกัน นี่ใยแมงมุม จะมันมาบอกคือที่ยังดอกเสียงเล่าเสียงไอ้ออดนั่นแหละครับพี่น้อง เออเอาน่ะ นี่งามบ่พี่น้องงามบ่สวยไหมครับ
บ่ถูบ่ยังให้จังสิ้นทั้งสิ้น
โอ้จับไฟไอ้นี่
แล้วก็จะถูเอง
อ่า นี่ครับ
อา
เนี่ย ไอ้เจ้าเต้าใหญ่แมงมุม
อันภาษาลาวเขาเรียกอันเท้าเกียร์ แบ็คแมนเท้าเกียร์
อืม ครับเอาไป birthday ไอออดก่อนเสื้อไผ่นี่เราเรา
แมงมุม
ไปเรื่อง
เราบ่รู้เลยครับว่าผมมันซื้อมาให้
เราบ่รู้หรอก เราบ่รู้จักว่ามันเกิดบ่ได้
แม่นเมื่อคืนก็บ่ได้ birthday ค่าตั้งแต่อันไลฟ์สด เทียนเทียน
เอาเอาสามอันกับพวก
เทียน หาคู่สิโอ้บ่แม่นอันขันหาเนาะลืม้
โอ ย
พี่น้อง
มันอีหยังดอก
โอ้ยเนาะ
เอาสี่ดอกก็พอแล้วล่ะ อายุยืนยาวจะสี่ร้อยปี ที่เหลือ
ปลาขันเดเราอยู่บนนั่งเล่นขี่กระป๋องบ่
ห่วยเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดตั่วเนาะ ได้ละเกือบตัวเกือบไม่อายดู
บ่โอลุกขึ้น ไปนับไปงานเลี้ยงแถวกันไปไม่ได้สิบ่เหยียบตีนกัน
นั่งฟัง
บอดบอดไปก่อน
เก็บไว้แล้ว มามา
จะเป็นยางไว้ผู้ยางกันเลยผู้น้ำกุ่นไม่ยางประทันเด้ ไวไวไป โอ้ยสิเบรกกับว่าให้ซุ่มให้เสียง
อืมแต่มัน
หามึงจั่งใดเนาะ
นั่นแม่โอ้ยจะแม่นเนาะ เสื้อไปเสื้อไปเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งนะครับไม่ขีดไฟเบิ่งเนี่ยสมัยใหม่ครับ
โอ้ยน้องท็อปยังมายกกล้ามขึ้นบางนารู้สึกฟิน
โอ้ย
ไม่ฟินกักเลย อยู่ไว้
Happy birthday
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะคะพี่ออสขอให้พี่ออสสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยเงินทองรวยแล้วรวยอีกเงินไหลนองทองไหลมากมีคนฮักล้นบ้านล้นเมืองแล้วก็เค้กมือนี้ เป็นอ่าคือว่าเป็นตัวตนของไอ้ายที่น้องมองเห็นก็คือเป็นฮีโร่
สไปเดอร์แมน
เป็นฮีโร่ของน้องๆหลายๆคนรวมถึงนกด้วย
ครับ
ก็ขอให้พี่ประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อยู่น้ำขันไปโดนๆตลอดไปแต่ว่าไอ้ที่รับอะไรคนละ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหัวหน้าและก็น้องๆทุกๆคนนะครับที่ให้กำลังใจนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จเหมือนกันกับทุกทุกคนกับหัวหน้าที่พาเราก้าวผ่านนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันลำบากมาถึงวันนี้แล้วนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณหัวหน้าด้วยนะครับ
ครับเอาไปขึ้นร้านได้ก่อน
เอาขึ้นลานอาลาน
ครับ กินให้เบิร์ดได้ อันนี้กินได้นะกินได้หมดเลย
แล้วก็กินแล้วจะไปฝากอีหล่ะ
กินได้
มาครับเลยว่าหัวหน้าบาอยู่น้ำนองน้ำลงไปจนกว่าไอ้สลับมาได้หัวหน้านี่ก็เลยมาว่างัน
กิน
เพิ่นจะให้เป่าค่าย
เลขอันนี้ซีซีดี ซีดี
ซีดี
ซีดีครับอยู่สี่ร้อยปี เป็นจังไหนอยู่ พี่น้องครับ
นี่ล่ะในพี่เมย์
อันมื้อนี้พ่อจ๋าสิมาย้อนหลัง วันคล้ายวันเกิดของพี่อ๊อดบุญชลินเบิ่งผมซื้อเค้กมาให้เรา คือเป็น ถือว่าเขาก็เล่าแห้งเพอเราเป็นนักสู้เนาะผมก็เลยจะซื้อไอ้ยายแมงมุมมา
โอ้
แม่นเราเป็นเลือดนักสู้ไอ้วัดเราก็ต่อสู้มาคักคือกัน นี่ ยายแมงมุม จะมันมาบอกคือที่ยัง เสียงเล่าเสียงไอ้ออดนั่นแหละครับพี่น้อง เออเอาน่ะ นี่งามบ่พี่น้องงามบ่สวยไหมครับ
บ่ถูบ่ยังให้จังสิ้นทั้งสิ้นแต่ได้ถูเอง
มันสิบอกจับไฟไอ้นี่
อ่า นี่ครับ
อ่า
เนี่ย ไอ้เจ้าเต้าใหญ่แมงมุม
อันภาษาลาวเขาเอ่ยอันเท้าเกียร์ แบ็คแมนเท้าเกียร์
ครับไปเบิร์ดเดย์ไอออดก่อนเสื้อไผ่นี่เราเรา
แมงมุม
เราบ่รู้เด้
เราบ่รู้เลยครับว่าผมมันซื้อมาให้
เราบ่รู้ดอก เราบ่รู้จักว่ามันเกิดผู้ใด
แม่นเมื่อคืนก็บ่ได้เบิร์ดเดย์ค่าตั้งแต่อันไลฟ์สด เทียนเทียน
เอาเอาสามอันกับพ่อ
เทียน หาคู่ติโอ้บ่แม่นอันขันหาเนาะ
โอ้ย
พี่น้อง
มันอีหยังดอก
โอ้ยเนาะ
เอาสี่ดอกก็พอแล้วล่ะ อายุยืนยาวจะสี่ร้อยปี ที่เหลือ
ปลาข้าวเดี๋ยวเราอยู่บน ไม่ไป เล่นขี่กระป๋องบ่
ห่วยจะได้กะเฮ็ดตัวเนาะ